การได้รับอัลกุรอานมาเป็นวิถีการดำรงชีวิตของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในชีวิตของการเป็นมนุษย์ เนืมัดทั้งหมดที่เราใช้อยู่ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะไม่ไม่เว้น สักอย่างหนึ่งเลยในชีวิตของเรานี่พี่น้องลองคิดดูสิว่าอะไรที่มันยิ่งใหญ่ที่สุด มากไปกว่าเนืมัดอัลกุรอานุลกะรีม ตายังเทียบไม่ได้ หูยังเทียบไม่ได้อาหารที่เรากินทุกวันยังเทียบไม่ได้กับการที่เรามีเนืมัดอัลกุรอานุลกะรีม เพราะมันคือวิถีชีวิต คนบางคนมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีตา บางคนมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีหู คือหูไม่ได้ยิน บางคนไม่มีปากบางคนไม่มีมือบางคนไม่มีทั้งมือไม่มีทั้งเท้ามีชีวิตอยู่ได้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าใครที่มีชีวิตอยู่โดยไม่มีอัลกุรอาน อัลลอฮฺอักบัร ผมยังนึกไม่ออกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยังไงโดยที่มีไม่มีอัลกุรอานเอาเอาง่ายๆอ่ะ หัวใจของพวกเราทุกคนเนี่ยมันเรียกร้อง พลังอำนาจจากอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันต้องการเข้าหาอัลลอฮฺ ถ้าสมมุติไม่มีอัลกุรอานเราจะเข้าหาอัลลอฮฺยังไง ลองบอกมาหน่อยสิ เวลาที่หัวใจของเรารุ่มร้อน เป็นทุกข์ เราจะเอาอะไรมาบำบัดหัวใจของเรา เวลาที่เรายืนละหมาดอัลลอฮฺอักบัรเราจะอ่านอะไรถ้าไม่มีฟาติฮะห์ พี่น้องเคยคิดไหม ซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยที่เราอ่านทุกวันเนี่ย มาชาอัลลอฮ์ไม่มีอะไรจะเทียบเท่า เปิดด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเจ็ดอายัดในซูเราะตุลฟาติฮะห์เนี่ยเราไม่เคยสังเกตเลยว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าสมมุติว่าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ประทานซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ลงมาเราไปยืนโดอยู่หน้าอัลลอฮ์ตะอาลาเราจะว่าอะไร สติปัญญาของเราสามารถที่จะคิดค้น คำพูดใดที่มันสวยงามงดงามยิ่งกว่าซูเราะห์อัลฟาติฮะห์บอกมาสิ ถ้าไม่มีอัลกุรอาน ถ้าไม่มีอัลกุรอานใครจะเป็นคนบอกเราว่ากุลฮุวัลลอฮุอะฮัด ใครจะเป็นคนบอกเราเราจะเรียนรู้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอัลลอฮุอะฮัดถ้าไม่มีอัลกุรอานลงมา และถ้าเราไม่รู้ว่าอัลลอฮุอะฮัด แต่ละคนจะใช้ชีวิตยังไงลองคิดดูทุกวันนี้เราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงถ้าเราไม่รู้ว่าอัลลอฮุอะฮัด มนุษย์จะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่มันอยู่กับเราโดยที่เราไม่ได้ให้คุณค่ากับมันเลยทุกวันนี้ ไม่มีคำพูดอื่นใดที่สามารถจะทดแทนอัลกุรอานได้เด็ดขาด สังเกตดูนะมนุษย์ทั่วไปที่ไม่ใช่มุสลิมที่ไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เขาทุกข์นี่เขาจะต้องหาคำพูดสวยๆมาให้กำลังใจ ต้องมีบทกวีต้องมีบทเพลง มีบทเพลงกี่ล้านเพลงในโลกที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกี่ล้านเพลงกี่หมื่นเพลงมีสักเพลงหนึ่งไหมที่มันที่มันสามารถเข้ามาอยู่ในหัวใจของเราและบำบัดหัวใจของเราให้ความรู้สึกเต็มอิ่มกับมันจนไม่อยากที่จะฟังเพลงอื่นอีก มีไหม ถ้ามันมีเนี่ยสงสัยคงไม่ต้องผลิตแล้วเพลงเนี่ยแล้วทำไมมันออกทุกปีทุกปีมันออกเพลงใหม่ตลอดเลยเพราะอะไร มันไม่อิ่ม ไม่เหมือนกับคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่านแค่ไหนก็อิ่ม นะอ่านอิ่มจนกระทั่งคือ คือมันอธิบายไม่ได้นะมันอธิบายไม่ได้ เพราะฉะนั้น ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานชะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานจึงมีนัยยะสำคัญมากสำหรับพวกเราทุกคน ถ้าเราไม่ดีใจกับการที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาพี่น้องจะดีใจกับอะไรอีก